เจริญพร อาตมาภาพพระครูวินัยธรกิต จิตสุโภ ผู้ประสานงานคณะสงฆ์กรุงเทพ แล้วก็เลขานุการพระปริยัตินิเทศกรุงเทพมหานคร และใน ฐานะหนึ่งก็คือพระธรรมทูตสายต่างประเทศ รุ่นที่ สิบเก้า ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในวันนี้นั้นอาตมาภาพดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาบอกเล่าถึงการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของพระธรรมทูตสายต่างประเทศ อาตมาภาพนั้น เป็นพระธรรมทูตที่ปฏิบัติหน้าที่ณวัดไทยออสเตรียธรรมาราม ณ กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ซึ่งไปเป็นเวลา สี่ครั้งก็คือเป็นเวลาสามปีที่ผ่านมา และช่วงนี้ก็ยังไปช่วยอยู่สม่ำเสมอโดยไปช่วงหลังจากออกกฐินคือปลายปี ดังนั้นในวันนี้ที่จะมาพูดถึงก็จะเป็นในเรื่องของความสนใจของชาวต่างชาติที่มีต่อพระพุทธศาสนา ในต่างประเทศ ดังนั้นเนี่ยในกรุงเวียนนานั้นเนี่ยหรือประเทศออสเตรียนั้นเป็นประเทศที่มีรักสันโดษมีความที่จะเป็นประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีความสวยงาม ดังนั้นเนี่ยชาวออสเตรียนั้นจะเป็น บุคคลผู้ รักสงบยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ก็มีความเป็นส่วนตัวดังนั้นเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรแล้วเนี่ยก็มักจะเครียดอยู่นะเครียดแต่ด้วยความที่เพราะมีพระพุทธศาสนาจึงเป็นที่สนใจของชาวต่างชาติในประเทศออสเตรียเป็นอย่างมากเพราะ สามารถทำให้จิตใจของเขานั้นสงบได้ดังนั้นความสนใจของชาวต่างประเทศในประเทศออสเตรียที่มีต่อพระพุทธศาสนานั้นก็มักจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติหรือ meditation นั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยเสริมให้ชาวต่างชาตินั้นเนี่ยได้เข้าใจพุทธศาสนามากขึ้นและอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องความสงสัยของชาวต่างชาติต่อพระพุทธศาสนาซึ่งอันนี้น่าจะเป็นข้อคิดข้อย้อนเตือนให้มาเตือนใจพวกเราที่อยู่ในเมืองไทยด้วยก็คือข้อสงสัยอย่างแรกที่สำคัญมากก็คือชาวต่างชาติมักจะถามถึงสาเหตุของพิธีกรรมต่างๆในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานบุญที่แบ่งเป็นงานมงคลงานอวมงคล หรือ การทำพิธีกรรมต่างๆในขั้นตอนต่างๆนั้นว่าทำไปเพื่ออะไรซึ่งอันนี้ถ้าเราสามารถย้อนกลับมาที่เมืองไทยเนี่ย เดี๋ยวนี้พุทธศาสนิกชนในปัจจุบันคนไทยเรานั้นก็ขาดในส่วนนี้เพราะกระทำตามพิธีกรรมที่ตามตามสืบๆกันมาเป็นพิธีกรรมที่เป็นวัฒนธรรมบ้างเป็นประเพณีบ้างแต่เรานั้นไม่เข้าใจถึงจุดประสงค์หลักหรือความสำคัญหรือสิ่งที่เราควรจะได้รับจากพิธีกรรมนั้นๆดังนั้นเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นงานบุญ ชาวต่างชาติเคยมาถามอาตมาภาพว่าที่เรียกว่างานมงคลงานอวมงคลนั้นเนี่ย หมายถึงอะไร แม้จะไปถามคนไทย คนไทยก็บอกว่าเพราะเป็นงานไม่เป็นมงคล จึงเรียกว่างานอวมงคล พอเป็นงานมงคลก็คืองานที่ดีก็เรียกว่างานมงคล ชาวต่างชาติก็สงสัยว่า แล้วที่บอกว่ามาทำบุญน่ะแล้วไม่เป็นมงคลจะไปทำทำไม ดังนั้นเนี่ยก็จะมาชี้แจงให้คนไทยได้ทราบในประเด็นนี้ด้วยว่า จริงๆแล้วพิธีกรรมที่เราแยกเป็นงานบุญงาน ที่ว่าเป็นงานมงคลหรืองานอวมงคลนั้น เพราะเราแยกจากสาเหตุที่จากการที่เรานั้นมาทำบุญ เนื่องจากเกิดงานเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมา สิ่งที่ไม่เป็นมงคล เช่นมีคนตายมีความพลัดพรากเกิดขึ้น เราเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลหรืออวมงคล เราจึงจัดงานบุญเพื่อเป็นการสร้างบุญบารมี เป็นการลดทอนความเศร้าโศกเสียใจความวิตกกังวลที่เกิดจากความที่ไม่เป็นมงคลนั้น ให้จิตใจของเรานั้นแช่มชื่นขึ้น มีการผ่อนคลายหรือที่เราเรียกว่ารับขวัญนั่นเอง ถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยเราได้ทำบุญเราจะมีความสุขมากขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น แม้งานนั้นจะเรียกว่างานอวมงคล เพราะเกิดสิ่งที่เป็นมงคลขึ้น แต่งานบุญที่ทำนั้นเป็นงานมงคล ดังนั้นเนี่ยก็จะฝากให้พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศด้วย ได้เข้าใจมากขึ้นอาตมาภาพไปถามตอบอยู่เป็นประจำอยู่สม่ำเสมอ ว่างานที่เรียกว่างานมงคลหรืองานอวมงคลนั้น เพราะสาเหตุที่เรามาทำบุญเพราะมีเรื่องมงคลเกิดขึ้น มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเราจึงเรียกว่างานมงคล ส่วนเมื่อมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เราจึงเรียกว่างานนั้นว่างานอวมงคล จึงเป็นสาเหตุให้เรานั้นมาทำบุญกัน เพื่อเป็นการสร้างขวัญเสริมบารมีให้กับตนเอง เป็นการสร้างสิ่งดีๆ หากสิ่งดีๆนั้นเกิดขึ้นแก่ใจเรา เรามีบุญบารมีแล้ว เราก็สามารถเผื่อแผ่บุญบารมีนี้เนี่ยให้แก่บุคคลที่ยังอยู่รอบข้างมีความสุขไปด้วย และสามารถส่งบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยอุทิศไปให้แก่ผู้วายชน บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วจากการที่เรานั้นเกิดความสูญเสียความพลัดพรากได้ ดังนั้นงานบุญทุกงานจึงเป็นงานมงคลนั่นเอง ดังนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสักเล็กน้อย ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักในการที่จะอธิบายให้แก่ชาวต่างชาติ เพราะชาวต่างชาตินั้นเนี่ยมักจะสงสัยในสิ่งที่ต้องทำ และมีข้อคิดที่ดีมากก็คือมักจะต้องการคำเฉลยว่าสิ่งที่ทำนั้นทำไปแล้วทำไปเพื่ออะไร ทำไปแล้วจะได้อะไร ดังนั้นก็ฝากกลับมาให้ชาวไทยพุทธศาสนิกชนชาวไทยได้ตระหนักถึงหลักการปฏิบัติในพุทธศาสนานั้นเนี่ยนอกจาก meditation คือการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาแล้ว ให้เราย้อนกลับมาดูแนวทางในการปฏิบัติในพุทธศาสนาของเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆเนี่ยเราจะสามารถปลูกฝังให้ชาวไทยพุทธศาสนิกชนชาวไทยของเรานั้นเนี่ยได้เข้าใจหลักในทางพุทธศาสนานั้นเนี่ยได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ได้เข้าใจความหมายแล้วก็สามารถกระทำตามได้โดยที่ไม่เกิดความงมงายนั่นเอง ก็ขอเจริญพร